พระเอกหน้าหยกนามนิววงศกรเจ้าของฉายาดารากล้ามขาวราวหิมะ
อืม นี
โอ้โฮนี่
คุ
่
ตั้งให้เองเลยใช่ไหม
ณปฏิเสธเหรอคุณปฏิเสธเหรอว่ากล้ามเขาไม่ขาว
ขาว
เดี๋ยวขอดูก่อน
ช่วงโควิดโคใจที่ผ่านมาดิฉันตาลายมากวันๆก็สไลด์ขออนุญาตน้องนาวนิดนึง
นี่ไง
อืม
ขอดูกล้ามเขา
เออ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยค่ะได้กล้ามของน้องนิวเนี่ยเยียวยามากจริงๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่านะคะช่วงนี้คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่างานละครกลับมาแล้วโอ้โหเบาๆ5เรื่องทำยังไงล่ะไม่มีเวลาได้โชว์กล้ามเลยหลายคนก็แซวเพียบเลยบอกว่าโอ้ยนิวจ๋าช่วยมาแบ่งกล้ามขาวๆราวหิมะให้ดูหน่อยแบบนี้แหกแข้งแหกขาให้ดูหน่อยคือนิวก็บอกว่าโอ้ยพี่พูดตรงๆพวกนี้งานเยอะมากแล้วก็ตอนที่สัมภาษณ์เดี๋ยวไม่สบายด้วยนะเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ้าวเหรอ อา
ก็เลยบอกว่าพี่เดี๋ยวเบรกก่อนนะคะแต่ว่าก็ถามนิดนึงต่อปีใหม่มีแผนไปไหนหรือเปล่า
จ้ะ
ไม่มีเลยถ่ายละครยาว
โอ้โฮ
เอ็นดูน่าสงสารน่าจะโชว์กล้ามนิดนึงเนาะไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เริ่มกลับมาปกติจริงๆปกติมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับช่วงนี้ก็กลับมาลุยงานเต็มที่ ก็ดีขึ้นปลายปีน่าจะถ่ายละคร
เอ็นดูน่าสงสาร
น่าจะถ่ายละครครับเพราะว่ามันเลื่อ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 นมาแล้วของปีหน้าก็มี plan อยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องพยายามปิดให้จบก็คงไม่ได้ไปไหน
ช่วงนี้ไม่ได้เห็นคอนเทนต์โชว์ซิกแพคออกกำลังกาย
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วครับถ่ายละครมันเป็นละครบู๊2เรื่องเลยครับก็เลยแบบใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะแล้วก็ เราถ่ายพร้อมกัน3เรื่องครับเลยไม่ค่อยมีเวลาแบบหยุดที่จะมาออกกำลังกาย
อืม
เสียงนิวนิ่งมากเลยนะคะแต่ภาพ
ค่ะ
ใช่
ประกอบนี้ทำเราแบบ
ใช่
อืม
นั่
อะไรคะ
งเฉยๆ
รู้สึกยังไงคะอื้อฮือเนี่ย
นิวอ่ะสัมภาษณ์นิ่งๆแต่ได้ยินเสียงหัวใจแจ๊กกะลีนไหมตุบตับตุบตับ
เธอต่อไปเรียกเราว่านาวแล้วกัน
เออ โอ้
อุ้ย
ว่าเราจะเป็นแฟนนิว
ไม่ใช่คิมเบอร์ลี่แล้วเหรอเธออุ๊ย
อะไรอุ๊ย